นะครับก็นะอย่างน้อยช่วยพยุงผมกะว่าเอามาบนคานแล้วก็ ใช้งานก็เปิดเป็นสีเขียวนี่ฮะ มัน โน เหล็กตัวล่างปุ๊บเหล็กตัวบน เนี่ยคือตัวนี้ที่ยึดถึงแรงกว่าเลยแหละฮะตอนแรกว่าจะผูกกับคานอย่างเดียวมันไม่ work มันแพ้มันหนานกันไป ถามว่าเป็น งาน DIY ที่ดีไหม ก็ยึดด้วยตัว ที่ใส่ งานดึงผ่านคานและผ่านช่องเข้ามาแล้วก็ยึด งาน DIY ใส่ตัวนี้มาช่วยเสริมแรง เพราะถึงแรงไม่เจาะทะลุผ่านว่า วันนี้ก็เข้ามาในเขื่อน <laughs> มาทำ เสริมความ แข็งแรงให้ตัวของ ตัวกันชนหน้า นะ <coughs> แข็งแรง ของตัวกันชน ก็ผมสายเวลาไปใช้งานจริงๆเนี่ย หลักๆก็ เหมือนกับเรารู้นะว่า เวลาเราไปใช้งานจริงแล้วมันเกิดปัญหาอะไรขึ้น ใช้ได้จริงไหมต่อจากทริปที่แล้วนะไป เที่ยวเกาะคอเขา แล้วก็ รถไปติดทรายนะครับ ไปติดทรายที่เกาะคอเขา เกิดอะไรขึ้น ก็ใช้วินนะครับใช้วินทำงานได้ดีไหมวินทำงานได้ดีครับผมใช้งานได้ดีเอาตัวรอดมาได้ นะครับแต่ก็เกิดปัญหาขึ้นเหมือนกัน คือกันชนเนี่ยมันเป็นกันชนเสริม นะ มันใช้สำหรับ เป็นกันชนหน้ารถอย่างเดียวตัวกันชนเสริมเนี่ยหลักๆมันยึดกับตัวของ ด้านล่าง ทำเป็นตัวยึดเข้าไปยึดกับตัวชัสซีด้านล่าง ของชัสซีรถเนี่ยแรงดึงจากตัวของสลิงตัวนี้ใช่ไหมครับ มัน ดึงข้างหน้าจริง มันทำให้ตัวของคานด้านล่าง ตัวนี้ งอลง แต่มันก็ดึงรถขึ้นมาได้แหละแต่มันงอโอเคกำลังหาจุด เจาะที่จะยึดให้เหมาะสมนะอย่างน้อยช่วยพยุงผมกะว่าเอามาบนคานแล้วก็พยายามดึงสลิงไปไว้ ให้ยึดติดกับชัสซีไปผูกกับชัสซีไว้ แล้วก็ดึงมายึดกับตัวนี้ เพื่อมันช่วยพยุงด้านบน มาตั้งอยู่บนคานแล้วก็เพื่อผูกกับตรงนี้เพื่อพยุง เวลาดึงวินจริงๆน้ำหนักจะได้ช่วยดึงกับตรงนี้กับด้านล่าง มันจะได้เสริมเอาง่ายๆเสริมแรงนี่ก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดอยู่นะจ๊ะ เดี๋ยวเปิดสวิตช์ก่อน ติดสวิตช์ปิดเปิดไว้ตัวหนึ่งอย่างน้อยๆมันใช้งานได้แล้วก็เก็บไว้ในนี้ฮะ มันกันน้ำนะระบบกันน้ำแล้วก็เปิด แล้วใช้งานจริงก็เปิดวิน เปิดสวิตช์ไม่ใช่เปิดวิน เปิดเป็นบวกลบเวลาไม่ใช้งานผมก็ตัดไฟโดยสิ้นเชิงเลยนะ ใช้งานก็เปิดเป็นสีเขียวเนี่ยฮะ เปิดเป็นสีเขียว เอารีโมทก่อน เวลา ไม่ใช้งานก็ปิดการใช้งานตัดไฟออกโดยตรงจากหม้อเลย นะ เวลาดึงออกเนี่ยเราปลดได้ล็อกได้เลยเวลา ปิดก็ปิดตามตัวก็ล็อกของเขาแต่แล้วรุ่นใหม่เหมือนกันนะครับผมแค่วินใช้งานจริงเป็นวิน12 โวลต์นะครับประมาณ2 ตันนิดๆมันก็มีรีโมทแล้วก็สาย รีโมทให้แล้วก็สายตัวหนึ่งเป็นสายที่เชื่อมต่อเส้นยาวเสียบก็ใช้ได้เหมือนกันรีโมทเสียก็มาเสียบสายตรงมันยังมีสายตรงให้อยู่ นะครับผมใช้ ถือว่ามีประโยชน์เหมือนกันนะฮะ ใช้ได้จริงแล้วมันก็เลยมีประโยชน์ ตรงนี้ตอนเก็บเนี่ยบอกตามกลองว่า สมควรที่จะเรียงเขาไว้ดีหน่อยมันจะได้ นะครับ ช่วยได้เยอะน้ำมันพวกนี้ชโลมเขาก็ นะช่วยจับตัวเขาหน่อยฉีดน้ำมัน ชโลมนะครับ โดยประมาณมันก็จะประมาณก็เก็บรักษาก็หน่อยฉีดน้ำมันเก็บแล้วก็ครั้งที่แล้วที่พันมาผมพันแบบทับเกลียวมาเลยเพราะรีบ อันนี้ก็คือมาไล่เพื่อให้เขาเข้าที่นะครับ เสร็จเป็นหนึ่งอย่าง ต่อไปก็เป็นตัวยึดที่จะเสริม มันเป็นตัวเสริม ปิดสวิตช์โอเค ตัวนี้ก็ตัดไฟเลยครับผม ไม่ใช่งานตัดออกดีกว่านะครับไฟ สวิตช์มันเป็นสวิตช์ควบคุมของไอ้ตัวนี้แหละนะครับตัดไปเลยปิดดีกว่า ไม่ใช่ตัดไฟปิดของเขาก็เป็นสวิตช์ที่ต่อบวกลบจากแบตเตอรี่นะครับเราตัดไปเลยมันได้จบ ไม่ให้ไฟไปยุ่งกับวินถ้าเราไม่ใช้งานใช้งานค่อยมาเปิดวิน เหล็กตัวล่างปุ๊บเหล็กตัวบน เนี่ยช่วยตัวนี้ ผมซื้อแบบสลิงที่มีสายพลาสติกนะฮะมาช่วยผูกเขา อย่างน้อยคือยึดตัวล่างกับยึดตัวบนยึดตัวบนนี่ยึดไปไหนยึดข้ามคานนะครับยึดข้ามคาน นะ ทำฝั่งนี้ก่อนเมื่อกี้ <laughs> เดี๋ยวฝั่งโน้นไปคิดอีกทีว่าจะทำไง ยึดข้ามคานเนี่ยเจาะตรงนี้เข้าไปตัวพลาสติกตัวนี้ไม่มีปัญหานะเวลาดึงจริงๆมันอาจจะมีการฉีกขาดหรือครูดตัวนี้ก็ไม่เป็นไร นะครับมันยึดข้ามคานเข้าไปหา ข้ามคานแล้วเข้ามาเนี่ยครับทางช่องนี้ นะครับแล้วก็ผมจะมาผูกกับ ตัวชัตตี นะผูกกับจัตตีที่ยึดแข็งแรงกว่าเนี่ยแหละฮะตอนแรกว่าจะผูกกับคานอย่างเดียวมันไม่ work ในความคิดนะครับ จะมาผูกกับจัตตีเนี่ยเพราะว่าแรงดึงมันจะได้มาดึงที่จัตตีโดยตรงนะฮะ เดี๋ยวจะมาทำการผูกนะโอเค โอเค อย่ากระเด็นสิคะ ก็หนุกหนานกันนะฮะหนุกหนานกันไป เป็นไงบ้าง ถามว่าเป็น งาน DIY ที่ดีไหม สำหรับผมถือว่าเป็นงาน DIY ที่ดีนะ ดูน้ำก่อน <laughs> อุปกรณ์ที่ซื้อมาไม่พอนะครับตัวยึดคลิป ไม่พอ เดี๋ยวใส่ส่วนหนึ่งที่มีอยู่แล้วก็เดี๋ยวไปหาตัวยึดคลิปครับเพราะว่าถ้าทำเป็นตัวสลิงมาดึงเนี่ยผมว่าง่ายที่สุด เจาะสลิงนะครับ2เส้น แล้วก็พาดผ่านตัวของ คานหน้า นะครับคานหน้า วิ่งเข้าไปหาตัวของ ชัดซีเลยไปผูกกับชัดซีเลยครับ นี่แล้วก็ยึดด้วยตัว น็อตยึดยิ่งใส่หลายตัวผมว่าความแข็งแรงมันจะทำให้ สลิง ช่วยได้เยอะเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวหามาเพิ่มอีกหนึ่งตัวครับเนี่ยจะใส่ตัวผูกของ ตัวนี้ผูกเพิ่ม ถามว่าที่บอกแหละมัน ช่วยเสริมแรงนะครับช่วยเสริมแรง นะช่วยเสริมแรงได้เยอะอยู่ อีกด้านหนึ่งด้านนี้ด้านทดสอบ อีกด้านหนึ่งก็เนี่ยยกขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะช่วยเสริมแรง เดี๋ยวก็เอามาผูก นะครับเนี่ยดึงออกมาจากด้านบน ไม่ได้ผ่าน เรียกอะไรไม่ได้ไปเกะกะกับสายอื่นนะครับมันก็ผ่านพาดคานแล้วก็ดึงเข้ามาหาตัวของจัตตีเลย นะครับเดี๋ยวเข้าไปผูกจัตตีเลย แล้วก็ขันด้วยน็อต ยึด นะครับให้แน่นๆเมื่อกี้ของไม่พอนะฮะไป ห้องน้ำ ไปเข้าห้องน้ำด้วยแล้วก็ไปซื้อ ตัวยึดด้วยนะครับไปซื้อตัวยึดมาใหม่ นี่เลยตัวสำคัญ นะยึดสลิง ช่วยได้เยอะ ซื้อของเดิมมา8ตัวไม่พอครับซื้อเพิ่มมาอีก10ตัว ก็ตัวแรกช่องที่ทำ นะมันก็จะสู้ช่องที่2ไม่ได้แต่ก็ในแนวเดียวกันนะครับ เดี๋ยวขยับขึ้นแล้วก็รัดให้มันดีขึ้นกว่าเดิม นี่ฮะ ดึงเข้ามา2เส้นเลยอย่างนี้เลย นะดึงผ่านคานแล้วผ่านช่องเข้ามาแล้วมายึดกับตัวของ จัตตีเลย นะครับ เจาะเข้าไปแล้วก็มันจะวิ่ง สายสลิงเนี่ยวิ่งผ่านตัวคานบน ที่เป็นตัวนี้ นะครับไปออกด้านข้างเพราะว่าโซนกลางเนี่ยมันจะมี ตัวของ oil cooler หม้อน้ำมายุ่งเกี่ยวอยู่เลยออกไปด้านข้างด้านนี้เลยวิ่งหาจัสซี ผ่านคานตัวบนนะครับตั้งทับคานตัวบน ตอนแรกว่าจะคล้องที่คานตัวบนไม่ได้คล้องแล้วเอาไปคล้องจัสซี วิ่งพาดคานตัวบนเข้าหาช่องแล้วก็ไปผูกกับจัสซีดีกว่าเพราะว่าเวลาแรงดึงมันเนี่ยเวลาดึงจริงเนี่ยสลิงดึงปื๊ด ตัวนี้ช่วยดึงด้านบน ตัวเหล็กล่างช่วยดึงด้านล่างผมว่ามันช่วยได้เยอะจริงๆนะเดี๋ยว ทำเสร็จนี่ฮะอย่างน้อยๆคือสลิงเนี่ย ด้วยความเป็นจริงนะฮะมันวิ่งเข้าหา นี่เลยนะครับมาอย่างนี้ นะมันตั้งบนคานบนเหล็กเนี่ยแล้ววิ่งมาผมจะผูกสลิงให้แน่นกับตัวคานเชสซีตรงช่วงนี้ ด้านล่างก็เป็นชุดนี้ อย่างน้อยๆก็ต้องดึงทั้งล่างทั้งบน ดีกว่า <laughs> ช่างล่างอย่างเดียว งาน DIY เงี้ยชอบ เนี่ยเดี๋ยวขอ เย็กตัว ไอ้นี่ให้มันขึ้นแล้วก็ ดึงให้ไปได้เต็มที่ นะครับเดี๋ยวปล่อยมาไม่มีปัญหาครับ ได้ระดับที่พอใจนะครับผม อย่างน้อยๆคือเนี่ยด้านบนนี่ครับสลิง เอามาม้วนยึดกับตัวนี้ ผมไม่ยึดขึ้นสูงมากเพราะว่าเหตุผลก็ว่าใกล้ๆรอยเชื่อมแหละนะอย่างน้อยๆสลิงด้านบนเนี่ยยึดแล้วก็เอาไปผูก กับตัวของเชสซี นะครับ มันจะได้ช่วยดึงส่วนนี้ นะครับด้านบน แล้วด้านล่างเนี่ยเป็นเหล็กอยู่แล้ว3เส้นนะครับเหล็กเพน1 2แล้วก็3ก็ช่วยกันดึงหน่อยหนึ่ง เวลาวินออกแรงดึงจริงๆก็ได้ยึดกับตัวนี้กับตัวนี้ตัวนี้ก็คือช่วยพยุงด้านบน เสริมแรงเอาเป็นว่าเสริมแรงครั้งที่แล้วที่ผมมีประสบการณ์ก็คือ มันดึงแต่ด้านล่างอย่างเดียวข้างบน มันดึงได้แต่มัน วินมันอยู่บน มันทำให้ ไอ้ตัวนี้งอลงนิดหน่อย แต่มันก็ดึงได้แต่ควรเหมือนกับมันจะฉีกลงไปล่างผมเลยใส่ ได้ประสบการณ์เลยเอามาล็อกกับสลิง นะตรงนี้ก็ไม่เจาะอะไรเพราะว่าเอาเป็นกลมๆเลย เดี๋ยวใช้งานจริงหน้าเป็นยังไงแต่ถามว่าแข็งแรงไหมผมว่าได้แล้วหนึ่งเลยเข้ามานะทางช่องข้ามคานมานะครับช่องมันจะมีช่องที่ข้ามคานมาได้ แล้วก็เข้าช่องนั้นพอดีแล้วก็วิ่งเข้ามาเนี่ยดึงกับ ตัวของ ชัดซีนะครับตัวทิศนี้ พอจะด้วยช่วยเสริมแรงเอาง่ายๆผมคือมัน DIY เอา นะครับ ปกติกันชนเนี่ยมันไม่สมควรจะใส่วินด้านบน เพราะมันแค่เป็นกันชน พอใส่วินปุ๊บทำให้มันรับน้ำหนัก เวลาดึง วินดึงได้ดี ตัวนี้มันจะมาดึงกับข้างล่างนะครับเนี่ยเลยใส่ตัวนี้มาช่วยเสริมแรง ถามว่าแข็งแรงไหมนะฮะเจาะทะลุผ่านตัว พลาสติกไปเลยฮะ ไปตั้งบนคานนะครับตั้งบนคาน วิ่งทะลุออกช่องนี้นะครับผม มันมีช่องให้วิ่งทะลุสเลนสองเส้น แล้วก็มาลัดตัวของ ชัดซีด้านล่าง เนี่ยของเดิมตัวนี้ มันยังยึดกันเนี้ยเป็นโครงของมันไง นี่ผมก็มารัดกับชัดซี และขันน็อตตรงนี้หนึ่งตัวยึดเข้าหาด้วยกันเป็นเส้นใครเส้นมันก่อนแล้วยึดเข้าหาด้วยกันอีกแล้วก็ผูกอีก1 2 3 4 5 6 7 7ตัวนะครับ เนี่ยสลิงเขารัดของเขา นะครับ แล้วก็ยึดเข้าหาด้วยกัน ถ้ากับสองเส้นเนี่ยยึดเข้าหาด้วยกันถามว่า แรงดึงช่วยได้เยอะไหม ผมว่าช่วยได้เยอะเพราะว่ามันไปผูกกับจัสซี และมันก็ข้าม คานตัวหน้ามายึดกับตัวนี้ เวลาดึงสลิงจริงๆผมว่าช่วยได้เยอะ นะครับ <laughs> เดี๋ยวเวลาไปใช้งานครั้งต่อไปถ้าเกิดมีโอกาสมันติดอีกแล้วใช้งานครั้งต่อไปจะ โอเคไหม ผมจะ ถ่ายทอดประสบการณ์มานะครับว่ามันใช้แล้วโอเคไหมครับ <laughs> แก้ตกไปอีกเปลาะหนึ่งนะครับ สองด้าน แก้ตกไปเปลาะหนึ่งเพราะว่า